ก็ถือว่าเป็น อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจของเราในการถางหญ้าให้ต้นฝรั่งแล้วก็ต้นมะละกอริมรั้วนะครับ ก็ไม่ถึงกับเหนื่อยมากพอได้ออกกำลังนะครับแต่ความรู้สึกตรงนี้จะเป็นลมแดดมากนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมผลงานที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ นี่คือต้นฝรั่งที่เราถางหญ้าให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ครับผม ทำวันเดียวไม่เสร็จ ทำวันเดียวไม่เสร็จต้องมาทำต่อวันนี้ด้วยนะนี่ก็ถางเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะเป็นแปลงผักชีนะครับ ถางเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะเป็นต้นฝรั่งที่เราถางหญ้าเมื่อวาน ได้ครึ่งหนึ่งเมื่อวานทำได้ครึ่งหนึ่งวันนี้ก็เอามาเอาต่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยถ่ายรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะมาเก็บตกพวกที่อยู่ริมๆที่จอบเข้ามาถึงเดี๋ยวเราเอากรรไกรมาตัดนะครับ ต้นพริกกำลังออกดอกนะ ต้นฝรั่ง มะเขือเปราะเจ้าพระยากินไม่ทันเดี๋ยวเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ อันนี้ฝรั่งซุยมี่ มะเขือเปราะ อันนี้มะละกอฮอลแลนด์นะครับตัวนี้ ปลูกตั้งแต่เดือนตุลาเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ5 เดือนแล้ว เขาบอกว่าประมาณ8 เดือนนี่ได้เก็บผลผลิต ก็ไม่ใช่8 เดือนนี่ ติดลูกนะครับก็รออีกเป็น3 เดือนนะครับ8 เดือนติดลูก12 เดือนเก็บผลผลิตนะครับสำหรับมะละกอที่บำรุงถึงนะ ดินดีน้ำดีปุ๋ยดีนะครับเราก็ทำไปของเราไม่รู้ว่ามันถึงไม่ถึงเราก็ทำเป็นประสบการณ์เรียนรู้กันไปนะครับ นี่ก็มะละกอฮอลแลนด์ อันนี้ฝรั่ง กิมจูนะครับตรงนี้ แต่เป็นกิมจูไส้ขาว ฮอลแลนด์ตรงนี้โดนทากกัดกินต้นเดี๋ยวซื้อมาซ่อมอีกวันที่8นะครับ ก็ อันนี้เป็นสาลี่ สีทองไร้เมล็ดนะครับ สาลี่สีทองไร้เมล็ด อันนี้ผักอีตุนะครับหรือใบแมงลัก อันนี้สีทองไร้เมล็ด นี่ก็เช่นกัน ไม่ถึงกับเหนื่อยนะ แต่ร้อนมากจะเป็นลม อันนี้ก็ต้นตะไคร้ริมรั้ว เดี๋ยวตอนเย็นๆผมก็จะเอากรรไกรมาตัดใบตะไคร้นะครับเพราะว่าถ้าใบมันมากเกินไปรู้สึกว่ามันจะต้องการน้ำมาก ซึ่งฤดูแล้ง มันจะน้ำไม่เพียงพอนะครับ ก็สะอาดสะอ้านสวยงามตรงนี้ไป ส่วนเศษใบไม้เศษหญ้าที่เราตัดก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะตากแดดประมาณวันสองวัน เราก็เก็บรวบรวมไปทำปุ๋ยหมักที่กองตรงนู้นนะครับกองปุ๋ยหมักอยู่ตรงนู้นใต้ร่ม เป็นกอกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตากแดดให้มันแห้ง ประมาณวันสองวันนะครับ ส่วนหญ้า อันไหนที่ยังสดๆเดี๋ยววันนี้จะเก็บไปฝากเจ้าดนุพลที่บ้านนะ ก็มีต้นผักกาดดอก เดี๋ยวเอาไปฝากเจ้าดนุพลที่บ้าน สงสารมันเพราะว่า ไอ้ จำเป็นต้องเอาไว้ในกรงเพราะว่าไป ขี้ใส่บ้านข้างๆก็เป็นความรับผิดชอบของเราที่เราต้องดูแลนะครับ เลยจะ เอาไว้ในกรง ไปหากินหญ้ากินอะไรไม่ได้ นะครับก็เลยต้องเอาผักไปให้ มันกินนะเจ้าดนุพลนะ นี่ก็ถ่ายไว้อันนี้ก็คือหอมแบ่ง เดี๋ยวตอนเย็นเรามาขุดไปทำพันธุ์นะ โอเค ก็ รอบเช้าวันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนจะเป็นลมแดดมาก